ก็สวัสดีครับวันนี้พบเจอผมเช่นเคยครับวันนี้ก็จะมาเปิดของดองไว้นะครับ ของ Level-Up แล้วก็ของที่ดูกิจกรรมการแข่งขันนะครับผม แล้วก็ของกิจกรรมเก่านะครับที่ อ่า Tdk นะครับได้แชมป์นะครับผมมาครับรับกันเลยครับผม เดี๋ยวขอรับแป๊บนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือการ์ดนะครับที่เรามีอยู่นะครับผมมาเดี๋ยวเราจะเปิด การ์ดที่ว่าเน้นๆนะครับผม สร้างจิตล้านนะครับแล้วก็เปิดของนะครับ แล้วก็
จะไปทิ้งเลยละลายหมดแล้ว เนี่ยทิม เนี่ยมันละลาย
โอเคนะครับก็เหลือการ์ดหนึ่งใบนะครับเป็นการ์ดท็อปนะครับผม สิบล้านครับผมโอเคนะครับขอจบคลิปไปกันนี่ครับสวัสดีครับ